สัญญา หนึ่ง ปี กำลังจะหมดสัญญาแล้ว เขาบอกว่าจะไม่ต่อสัญญานะ แล้วบอกให้ผมไปกดลาออกในระบบ พอผมถามถึงเรื่องค่าชดเชย เขาบอกว่าเป็นสัญญาจ้าง จบสัญญาก็ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย อ่า แต่ว่าผมเห็นคลิป LAWเคลียร์หนึ่งนาทีบอกว่าเคสแบบนี้ต้องได้ค่าชดเชย ไม่ใช่หรอ ผมจะได้ไหมครับ แล้วควรจะต้องทำยังไง จะไปยื่นคำร้องได้เลยไหม หรือว่าต้องรอจบ contract ก่อน โอ้ อันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตาม LAWเคลียร์แล้วก็จำชื่อ LAWเคลียร์ของพลอยได้เขียนมาเต็มยศเลย law ภาษาอังกฤษเคลียร์ภาษาไทยแล้วก็หนึ่งนาทีด้วย ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ต้องบอกว่าการที่เขาบอกให้เราไปกดลาออกเนี่ย เพราะอะไรคะน้องเพื่อน ให้กดลาออก เพราะอะไร
ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย
อ่า ถูกต้อง เขาจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยไงคะ ดังนั้นห้ามไปลาออกเองเด็ดขาด กรณีที่จบสัญญาแล้วนายจ้างไม่ต่อสัญญานั่นแปลว่าเขาเลิกจ้างเรา อันนี้คุณทำงาน หนึ่ง ปี มีสิทธิ์ได้ค่าชดเชยตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด เท่ากับค่าจ้าง เก้าสิบ วันเลยนะ สาม เดือนเลยนะคะ ดังนั้นไม่ต้องลาออกค่ะ การที่เขาไม่ต่อสัญญาเนี่ยจะมีค่าเท่ากับเลิกจ้างอยู่แล้ว ก็ต้องบอกด้วยนะว่าค่าชดเชยต้องจ่ายในวันที่เลิกจ้าง จ่ายช้ามีดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีด้วย และกรณีที่เขาไม่จ่ายก็สามารถไปแจ้งกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานได้เลย ที่ถามว่าควรจะไปร้องเลยไหมครับ เขาบอกว่ากำลังจะหมดสัญญาแล้ว ก็รอถึงวันที่หมดสัญญาก่อน ถ้าเขาไม่ต่อสัญญา แล้วก็ต้องห้ามห้ามเวลาออกด้วยนะ ก็เท่ากับเป็นการเลิกจ้างแล้ว รวมถึงไม่จ่ายค่าชดเชย หลังจากนี้ก็ไปแจ้งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้เลยค่ะ